กันที่เจ็ดตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ขันได้ที่นี่
กันแล้วขันแน่อยู่สุโตอยู่ดอก
อ๋อ
นี่ เราตัวนี้นกเลี้ยง ครับ
ตัวนี้
นั่นนั่นล่ะ
เป็นเป็นตะเลี่ยงดีที่ตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกทุกท่านนะครับผม นกเขาใหญ่ป่าร้อยครับผมอาจารย์ บรรยากาศ ตอน สิบเอ็ดโมงครับ วันนี้ ผมกสิพา อาจารย์ไปรับนกจากบ้านอาจารย์ไพบูลย์ครับผมนะครับ เพื่อเอามาเอ่อที่เพิ่นสร้างไว้นะครับเนาะ ที่อาจารย์หลายท่านเพิ่นสร้างไว้นะครับ มันมีมีตัวไหนเนี่ยก็ ไปรับชมน้องกันได้ครับผมไป อาจารย์ไป กับอาจารย์ต้นนี้ก็มาฮอดบ้านอาจารย์ไพบูลย์มาแล้วครับ ไปใส่
เดี๋ยวเอา ไปส่งให้เรา
แล้วครับนี่อาจารย์เพิ่นครับสวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครั
นี่
บพี่น้องเอ้ย
อีกสองก็ว่าไอ้มันนั้นใส่เสื้อหนังตลอดเนาะนะ
หลังเด็กคนไปตื่น
<laughs> เจ้าจะเฮ็ด หาก็ตื่นนอนที่ตอนนั้น <laughs> มีกี่ตัวบ่เนี่ย
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดเจ็ดตัวครับผม
แต่ว่าตัวสามกุกเดี๋ยวที่ฝากไว้เล่า
ฮะ
เดี๋ยวตัวสามกุกฝากไว้เล่าทีหลังเราเอาวันที่สิบเอ็ด
อ๋อ
เดี๋ยวไปส่ง
ครับมีเจ็ดตัวครับผม มีหลายแบบครับผม ปลาบ้านตะทู่นี่ครับสุดยอดเลยครับผม
นี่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 
นี่ดิ ปลาเป็นตัวเนี่ย
นี่นี่บักนี่
เจ้าน้ำหวาน
นก
โอ้เสียงใหญ่
นกเดี๋ยวนี้บ่มีค่อยเสียงหน่อยมีแต่เสียงกลาง
อ่ากลางไปใหญ่เนาะ
มามาสุดนี่ได้หนกมันเป็นช่วง ถือไปกันนะ บ่ลงคลิปแต่กัน
ฮะ บัว เจ็ดตัว
เนี่ยตามป้าย
พร้อมส่งมืออื่นเนี่ยพี่น้องไง <laughs> พร้อมส่งได้วะเนี่ย
รถเธอขี่ผ่านหน้าบ้านข่อยซุมื้อมันว่า
ฮะ ฮะ
รถมันขี่ผ่านหน้าบ้านข่อยซุมื้อ รถต้องนกแม่ กันที่เจ็ดตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ขันได้ที่นี่
กันแล้วขันแน่อยู่สุโตอยู่ดอก
อ๋อ
นี่ เราตัวนี้นกเลี้ยง ครับ
ตัวนี้
นั่นนั่นล่ะ
เป็นเป็นตะเลี่ยงดีที่ตัวนี้ อ่า
อารมณ์
เบิ้งพี่น้องเบิ้งนี่
อารมณ์มีแต่ ติดดีตัวนี้คักเด้อ
เบิ้งเอาโลด นก
นกกันที่เก็บไปเลี้ยงตัวนี้นกเลี้ยงตัวตัว
เจ็ดตัว
หมู่นั่นก็ดีอยู่เด้อของบ่ซ้ สองตัวนี่
อืมสองตัวนี้เด็ดนะที่
ย่างเด็ดเลยแหละ อันนี้มันหลายแล้วเดี๋ยวไปหามาเพิ่มอีก
โอ้
เอาไปเก็บก่อน
ตัวนี้ที่เป็นตะเลียงเนี่ยนี่
นี่ตัวนึงแล้วก็บักไล่ทีนี่
เออ
ไล่ทีทีมันเท่าไทยแต่ว่า
นี่ดิพี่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 
เออ
โอ
ไล่ทีที
้ไล่นี่คักขนาดเลย
เออนั่นละตัวนั้นละ
ขุนพันนี่แหละ เสียนสอเต็มหน้าอกเลยเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวสามกุกอยากได้กงพวกบอกโอ้กงก็ซื้อมาตั้งหลายร้อย สองพันหาหนึ่ง
<laughs> เออ
เป็นต้อละพร้อมแล้วมาแล้วไปฟังเสียง ก็บ่กี่ได้
ใส่ซาเล้งไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเบิ่งคัก
แบตคือบ่มาซาดแบตนั่น
เออเดี๋ยวจะ จัด
เนี่ยซาดทางลงนี่ก็ได้นี่ ไม่บอกลิงเป็นเลียนนี่ทางขวามือเห็นบ่สามแยก
ไปครับอาจารย์เดี๋ยวพ่อกันอยู่บ้านครับ
ครับผมโชคดีโชคดีบ่มีตัวขี่ไล่หรอกครับ
ไป ครับผม อ่า
ตัวใดขี่ไล่ก็ส่งกลับมา
ของ อ่า
รับประกันปะนั่น
รับประกันไว้แหละ มันจะของแท้อะไรอยู่นี่ ไปพ่อกันอยู่บ้านครับ
แน่นั่นก็สร้าง
พี่น้องฮอดแล้วครับผม เอ้เสียนยีเอา เก็บตัวเตี้ย
เจ็ดโตครับเจ็ดโต
ไปมาก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เก็บตัว
หมอนั่นงามนำนะ
ตัวนั่นแหละยีถือเนี่ยงามเนี่ย หางยาวเนี่ย
ขนขนขนบัวข้างหลังกำลังปง
หมอนั้น
ช่วงไหนว่าไม่ขนมันหลุด
หมอนั่นคนมาหลัง ตัวหมอนั่น มีตัวหาวๆหมอนั่นใหญ่ดีเนาะหมอ
อืมตัวนี้อ้วนดีตัวนี้
งามเลย
ใครอยากได้ใหญ่ๆงามๆครับเลี้ยงเบิ่ง
นี่ ตัวนี้ไล่คักๆนะ
อ่า
พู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 เออนั่นแหละ
ก็งาม งามบ่สุดโตนเลย
ขุนพันนี่แหละเนอะ
แล้วแต่ผู้มา
นี่ ขุนพันพี่น้องคือจังขอบตาขาวทีเนี่ย
แล้วก็ นี่ครับนี่
ฮะ คือจังเป็นแว่นแก้วทีเนาะ ขอบตาขาว ขุนพันเนี่ยเนี่ย เออ ครับอาจารย์ครับนกมาฮอดแล้วครับผม นะครับผมรับมาเรียบร้อยแล้วครับ หลายครับผม อ่ามีตัวไหนเนี่ยครับมาเบิ้งครับผม เจ้าน้ำหวานครับผม เสียงใหญ่ เสียงใหญ่มากนะครับตัวนี้ครับผม น้ำหวานครับ ตัวก็ใหญ่ครับผม เสียงใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้อีกเป็นไหน เจ้าถุงเงินนะครับผมปลาเป็นตอพร้อมครับผม เสียงกลางคารมครับ ป่าบ้านตะทู อาจารย์ เจ้า เจ อาร์ ครับผมเสียงกลางไปใหญ่คารมจัดครับผม นะครับ นกตัวที่สวยทั้งนั้นครับผม อ่าตัวใหญ่ยาวตัวนี้ครับ เจ้าเก็บตกนะครับเสียงกลาง เรียกคำคู่คำตัวนี้ครับผม ป่าบ้านตะทูโอ้คักอยู่ตัวนี้ ป่าบ้านตะทูนี่คักก็แล้ว เรียกคำคู่คำตัวนี้ครับ ตัวหนึ่งครับผม โฟกัสนะ ว่า เจ้าองค์ดำครับผมนะ เสียงใหญ่คารมนะครับปลาเป็นตัว นี่ครับ เจ้าขุนพันธ์นี่ ที่เด็ดนะครับเสียงใหญ่อย่างเดียวเลยครับ อ่างหนึ่งคำนี่ ปลาบ้านตะทูนะครับผมไล่บนตรงห่วงเลยครับตัวนี้ ขุนพันธ์ครับผม นะครับ ทักกันเข้ามาครับอาจารย์นกหลายครับผม ตัวนี้อีกครับ เจ้าสตาร์นะครับผมเสียงกลางขึ้นขาลมสุดๆครับตัวนี้ครับ ปลาเป็นต่อด้วยครับ สตาร์สตาร์สิ สิเป็นกระหม่อมแก้วนะครับ ครับผมกระหม่อมแก้วครับ นะครับกระหม่อมแก้วครับ เต็มหัวเลยครับ กับ นกนี่เจ็ดตัวนะครับอาจารย์ ตัวที่สวยนะครับ ครับผมทักไลน์ผมเข้ามาได้ครับผม ศูนย์เก้าสองห้าศูนย์สี่หกสามหนึ่งหนึ่งครับผม ครับ